เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม สมาคมชื่อฮิโรคาสุ ทานากะแห่งญี่ปุ่น ได้จัดงานรวมตัวชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อและนามสกุลนี้ ซึ่งกลายเป็นการทำลายสถิติโลก โดยสามารถรวบรวมคนที่ชื่อฮิโรคาสุ ทานากะได้มากถึง 178 คน งานรวมตัวครั้งนี้จัดขึ้นในย่านชิบุยะกรุงโตเกียว เพื่อเฉลิมฉลองให้กลุ่มคนที่มีชื่อและนามสกุลเหมือนกัน ซึ่งภายในงานมีคนชื่อฮิโรคาสุ ทานากะที่มีอายุตั้งแต่ 3 ขวบขึ้นไป จนถึงอายุ 80 ปี รวมทั้งมาจากหลายสาขาอาชีพ ตั้งแต่นายแพทย์ไปจนถึงคนแต่งเพลง ประกอบเกม Nintendo และบางคนเดินทางมาไกลจากเวียดนามเลยทีเดียว ในงานครั้งนี้ฮิโรคาสุ ทานากะทั้ง 178 คน ต้องรวมตัวอยู่ในโรงภาพยนตร์ว่าง ซึ่งเป็นสถานที่นัดหมายเป็นเวลาอย่างน้อย 5 นาที เพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขการบันทึกสถิติโลกของ Guinness World Record ผู้ที่จัดงานครั้งนี้คือฮิโรคาสุ ทานากะวัย 53 ปี ชาวเมืองโตเกียว ผู้ที่บอกว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นความพยายามครั้งที่ 3 ของเขาในการทำลายสถิติโลก โดยครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 2554 และครั้งที่ 2 เกิดขึ้นในปี 2560 เป้าหมายอันสูงสุดของเขาคือการทำลายสถิติโลกในหัวข้อคนชื่อเหมือน ซึ่งตกเป็นของสหรัฐตามบันทึก Guinness World Record ในปี 2548 โดยมีผู้ใช้ชื่อมาธา สจวตซ้ำกันเป็นจำนวนมากถึง 164 คน ในการจัดงานรวมตัว 2 ครั้งฮิโรคาสุ ทานากะผู้จัดงานตั้งใจที่จะรวบรวมชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อเหมือนกัน โดยสะกดด้วยตัวอักษรคันจิตัวเดียวกันด้วย แต่ในการจัดงานครั้งนี้เขาไม่เคร่งครัดเรื่องตัวอักษรของชื่อ เพียงขอให้ออกเสียงเหมือนกันว่าฮิโรคาสุ ทานากะ โดยสามารถสะกดด้วยตัวอักษรคันจิที่ต่างกันได้ ซึ่งทำให้เขามีจำนวนสมาชิกคนชื่อเหมือนที่มากพอจะทำลายสถิติโลกได้สำเร็จ